ဒီလိုကားနဲ့ မမောင်းနဲ့။ ဟိုကားနဲ့မောင်း၊ ဟိုကားလေး မောင်းကိုမောင်းရမှာတော့ ဦးဇင်း။ မမောင်းတော့ဆို အန္တရာယ်ဖြစ်မှာစိုးလို့ စိတ်ကမရဲလို့ တပည့်တော်ကအကြံမပေးတာ။
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်။
မောင်းရဲမောင်း။
อันนี้มาถึงน้ำ โขน้ำ โขน้ำเจ้าเมืองสมัยอ่อนตาง นี่เป็นโขเนาะ โอ้ วัดนี้เป๋นวัดเก่าแก่โบราณ บ้านอ่างขาก นี่เฮามาถึงตี้ศาลากมป้านางจ๋ามคำผู้เป๋นเมเจ้านารินตะแห่งเมืองเขมราฐเจียงตุงกะปุรี พระภิกขุสามน้อย ได้มาติ๊บมาตาน อันนี้เป๋นวัดราชฐานหลวงอ่างขากว่านั้นนะ โอ้ ไผได้มาไปนี่ก็เนาะ เป๋นวัดโบราณเก่าแก่แต๊ๆ
สักกัจจัง ตานะติ มหาธัมมปาโมกโข ภิกขุสังโฆ โน ธัมมะ
โรสนา ปะฏิฆัจฉัญญา นาญะมัญญัสสะ ตัง กะมิจฉยะ ปะตา ยะถา นิยัง พุทธัง อายุสา เอกะพุทธะมะนุรักเข เอวัมปิ สัพพะภูเตสุ มานะสังภาวะเย อะปะริมาณัง เมตตัญจะ สัพพะโลกัสสะ
นัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน โหนตุ เม นิจจัง นิจจัง ตุวัง ตุวัง สาธุ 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 เมตตากะระณียัง เมตตา
เอวะมาติคุโณ เตนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง อภิสะเมจจะ สักโก นะ จะ คุตัง สะมาจะเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะริ อุปะวัตเตยยุง
นิมนต์ตังเหนือค่ะ นิมนต์ตังเหนือค่ะ
หยิบเลย หยิบ หยิบขึ้นนะ หยิบขึ้น ถ่าย ถ่าย
Imaṃ catuimāni catupaccayāni sakkaccaṃ dānaṃ dema pūjema. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nibbānapaccayo hotu. Ahosikammaṃ, ahosikammaṃ, ahosikammaṃ hotu.
ได้ครับ ขอตั้งไว้ครับ ได้สร้างความ
สูงสุดเลยว่า ได้ว่าสิว่าละ
เดี๋ยวมาถึงบ้านหมวกแกน หมวกแกน
มา กูดันยองนี่ตะลุ
มีจองมา
ဦးဇင်း မဆက်ပါ။ ဒီမမြင်ဘူးလို့ သူက ကားနည်းနည်းရှားလို့လားမသိဘူး။ ဒီဖုန်းတီးနေတာတော့မှ ကြည့်လာပဲ။
จองกาเลยสิ
ตกได้ก็จะได้ถึงที่ ปลายเมือง สังขารในเมืองเนาะ สังขารว่าสังขารก็จะ โอ้ ทุกคนทุกคนนะครับ
สาธุ สาธุ
เอิงไม้เสียนะ นับที่พยองนะ ท่านะ อายุใหญ่ก็มาเยอะบอกศรัทธานะ ยุ่มยำพระพุทธ พระธรรม พระสังฆะไอ้นะ ยองไอ้เอิด แต่ว่าข้างในคณะที่อยากสักนะก็ ตาบุญสังฆะก็เมื่อกี้ ต้นผลต้นเมตตา เยอะยอง นำลือนำตอนก็เรื่องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ข้าพเจ้านั่งไป อุปเปิงนางเอิงไม้ที่ตาบุญ เมื่อกี้นะ เมื่อโหนายสังฆานัง
ไอ้ก็เลยเฮ็ดนั่นกันน่ะ
อ๋อ
ว่า
อ๋อ
อันนี้เป็นสัง
อ๋อ
ตกมือไผก็ได้ปันคณะ เฮ็ดปันคณะ
เอาปักๆ ไว้เนาะ อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้ปัดหลัง แต่ข้างในทำอะไร มันติดเลยนะ อันนี้ก็เปิ้นยับแจ้ อันนี้ก็เปิ้นยับ
<laughs>